สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด ห้าจุดเจ็ด หน้า สองร้อยสี่สิบสอง อยู่กันในบทที่ ห้า เรื่องของเวลานะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับระยะเวลา แบบฝึกหัดทั้ง สาม ข้อนี้จะมีวิธีคิดอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ก้อยใช้เวลาดูภาพยนตร์ สองชั่วโมงสามสิบนาที ถ้าดูจบเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีก้อยเริ่มดูภาพยนตร์เวลาใด ข้อนี้โจทย์ถามหาเวลาที่ก้อยเริ่มดูนะคะ ให้เวลาที่ใช้ในการดูมา สองชั่วโมงสามสิบนาที และดูจบบ่ายสามโมงยี่สิบนาที เดี๋ยวจะใช้วิธีคิดโดยการดูจากแผนภาพนะคะ เริ่มจากเวลาที่ดูจบคือ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที จากตรงนี้ถ้าลดไป ยี่สิบนาที คือ สิบห้านาฬิกา ตรงนี้ลดไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ จาก สิบห้านาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกา ตรงนี้ก็คืออีก หนึ่ง ชั่วโมง จาก สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบสามนาฬิกา ตรงนี้ก็คือลดไปอีก หนึ่ง ชั่วโมง จากแผนภาพตรงนี้เวลาที่ใช้ในการดูคือ สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ดังนั้นเรายังเหลือเวลาอีก สิบ นาทีจาก สิบสามนาฬิกาก็ลดลงไปอีก สิบ นาที ก็จะได้เท่ากับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะว่าก้อยเริ่มดูภาพยนตร์เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบ นาทีข้อที่สอง ลุงฉีดยาป้องกันแมลงในแปลงผักวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หลังฉีดยาแล้วอีก สิบสี่ วันจึงเก็บผักขายได้ ลุงเก็บผักขายได้อย่างเร็วสุดเมื่อใด ข้อนี้โจทย์ถามหาวันที่ลุงจะเก็บผักขายได้เร็วที่สุดนะคะ โดยที่ลุงเนี่ยเริ่มฉีดวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ดังนั้นหลังจากฉีดยาแล้วอีก สิบสี่ วัน วันที่หนึ่งเราจะนับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ และเดือนมกราคมมี สามสิบเอ็ด วัน ดังนั้นจากวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม คือนับเป็น สาม วัน และต่อจาก สามสิบเอ็ด มกราคม ก็คือขึ้นเดือนใหม่นะคะ เป็น หนึ่ง กุมภาพันธ์ เราก็จะนับรวมไปอีกเป็น สิบเอ็ด วัน เพราะว่าลุงต้องใช้เวลาอีก สิบสี่ วันนะคะ ตรงนี้ไปแล้ว สาม วัน เดือนกุมภาก็อีก สิบเอ็ด วันจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าลุงเก็บผักขายได้อย่างเร็วที่สุดคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ข้อที่สาม ถนนสายหนึ่งใช้เวลาสร้างไปแล้วหนึ่งปีเก้าเดือน ถ้ากำหนดแล้วเสร็จรวมสามปีเจ็ดเดือน เหลือเวลาอีกเท่าใดจึงจะครบกำหนดแล้วเสร็จ ถนนสร้างไปแล้วนะคะหนึ่งปีเก้าเดือน กำหนดแล้วเสร็จเนี่ยรวมคือสามปีเจ็ดเดือน เดี๋ยวเราจะนับจากหนึ่งปีเก้าเดือนไปจนถึงสามปีเจ็ดเดือนนะคะ จะเริ่มเข้าสู่ปีที่สองตรงนี้ จากหนึ่งปีเก้าเดือน ระยะเวลาตรงนี้คือสามเดือน และเข้าสู่ปีที่สามตรงนี้ ระยะเวลาคือหนึ่งปี และปีที่สามนั้นใช้เวลาอีกเจ็ดเดือน เดี๋ยวเรามานับเวลาที่เหลือนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งปีเจ็ดเดือนกับอีกสามเดือนรวมกันเป็นสิบเดือน ข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งปีสิบเดือน เท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัด ห้าจุดเจ็ด ที่อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับระยะเวลา หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ